เยิ้มเยิ้มเลยนะ
เยอะมันเริ่ม
หนักนะ
สองนาที
หมูหยองนั้นมันเป็นขนมปัง เป็นแป้งขนมปังไม่ใช่ไม่ใช่แป้งโรน
เดี๋ยวดูที่
มันเป็นโรนขนมปังแล้วก็ไส้หมูหยองไอ้ไส้หมูแดง ไส้หมูหยอง
ถ่ายตรงคำคำนั้นเลยอาหารสะอาดสะอาดคำบนนี้
อันนี้มันเค้ก
สูบไป สูบสูบ
มาลองมา อันนี้แยมจะมาก วางเรียงไว้
สูบมา
ใครมีตังค์ก็ซื้อเพิ่มมา ถูกใจผม
ทำบุญบ้าง
กล่องแล้วอ่ะ เดี๋ยวเธอต้องเอากล่องที่มันนั้นไปก่อนนะ ให้ครบคนหรือยังอ่ะ
ได้แล้ว
ครบคนหรือยัง เพิ่งจะสิบอันเอง